นะครับบ้านทุ่งคอกณที่บ้าน ของกำนันสิงห์ หญิงลี
เฝ้ารอว่าจะมีคนมาซื้อควายภายในบ้านของเราหรือเปล่าแต่แปลกใจเหลือเกิน ทุกทุกวันนี้ไม่เห็นมีใครสนใจวัวควายของเราเลยนั่งรอดีกว่าเดี๋ยวเผื่อจะมีลูกค้ารายใหญ่มาซื้อควาย
บ้า เฮ้ย แม่นานๆมาทีดูสิเห่าอยู่ได้
เสียงใครมันมาเอะอะโวยวายอยู่หน้าบ้านก็ไม่รู้
คนกันเองแท้ๆเดินทางมาบ้านทุ่งคอก ก็ถามก็มาเรื่อยๆเนี่ยก็บ้านหลังใหญ่ๆมีป้ายหน้าบ้านสำนักหน้าที่ สำนักงานของกำนัน อะไรนะกำนัน อ๋อใช่แน่ๆเลย คงจะต้องมีคนอยู่วันนี้วันเปิดทำการ กำนันลิงอยู่ไหมครับ
โอ้ยสันดานกำนันสิงห์กำนันสิงห์
อ้าว สิงห์ทำไมไม่มีหางเลยเนี่ยมันเป็นล้อลิง
โอ้โอ้โอ้สงสัยเมื่อวานนี้ฝนมันตกฝนมันตกใส่หางมันหางมันเลยหลุดออก
เอาอย่างนั้นคงจะต้องเรียกว่ากำนัน
กำนันสิงห์กำนันสิงห์
อ๋อกำนันสิงห์หิงลีใช่ไหมครับ
เออกำนันสิงห์หญิงลีนะถูกแล้วมึงเรียกสั้นๆนะอย่าเรียกหญิงยาวนะ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่นเฮ้ยใครล่ะมาทำไมวะเนี่ย
อ๋อผมมาจากเมืองอุดรครับคำชะโนดครับผม
โอ้มาไกลเลยนี่หว่า
ครับผมมาหาท่านกำนันครับขอผมอาจจะมาขอติดต่อซื้อควายขออนุญาตเข้าไปในบ้านได้ไหมครับ
มาซื้อควายเดี๋ยวรีบเข้ามาเลยรีบเข้ามาเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับกำนันขอบคุณครับผม
ประตูไม่ได้เปิดครับเชิญเข้ามาเลยครับ
ขอบคุณครับ เกรงใจจังเลย
เออ
แม่บ้านใหญ่โตโมโหลานทำ
แน่นอน
บ้านไม้สักไม้แท้ไม้มะค่าเอ่อไม้โอ้โหดีๆทั้งนั้นเลย
เออ
ในท่านกำนันอยู่ไหมครับอยู่ที่ไหนครับกำนันสวัสดีครับ
เอ้ย
อ่ะ
กูอยู่นี่
อ่ะแล้วใครนะครับ
โอ้ย ยืนตรงมงอยู่ขนาดนี้ยังมองไม่เห็นอีก
อ่ะนี่นี่นี่อ่า
กำนันสิงห์กำนันสิงห์
โอ้โหทำไมกำนันถึงหล่ออย่างนี้ล่ะ
โอ้ ยพูดถูกใจเดี๋ยวให้ควายฟรี
กำนันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อว่าอะไรนะครับเนี่ย
เอ่อผมมีชื่อว่าหนักครับ
อ๋อบุญหนัก
ผมชื่อว่าบุญหนักครับ
อืมดูจาก
ผมมาจากอุดรนะครับผม
มาจากอุดรดูจากการแต่งตัวน่าจะไม่ใช่คนรวยเท่าไหร่แล้วสภาพแล้ว
ครับผม
เออ
กำนันครับ
อ่าครับ
เอ่อผมจะมาซื้อวัวซื้อควายสักคู่หนึ่งเอาควายผู้ควายเวียเอาไว้ให้มันปี้กันมันจะได้มีลูกเลี้ยงนะฮะ
เออว่าแต่ว่าจะมาซื้อควายของผมเนี่ยคุณมีเงินมากพอหรือเปล่าไหนอยากเห็นเงินมีเงินไหมสักแปดหมื่นเก้าหมื่นถ้ามีก็จะซื้อได้ถ้าไม่มีก็กลับบ้านไปเถอะ
ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวครับกำนันใจเย็นก่อนครับ
ครับ
ในถุงนี้
เออ
ผมจะให้กำนันดู
อืม
ว่ามันจะเพียงพอซื้อควายตัวผู้ควายตัวเมียสักคู่หนึ่งหรือเปล่าอย่างนั้นกำนันนี่หลักฐานครับดูเลยครับดูเลยเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวขอดูสักนิดนึง
เดี๋ยวผมจะแหกถุงให้ดูนะครับ
โอ้เหตุเบาๆนะเหตุเบาๆฉันเสียว ว้าว พ่อจ๋าอีแม่จ๋า
กำนัน ตกตกใจอะไร
ไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้โอ้ยเงินขนาดนี้ซื้อวัวตัวผู้กับตัวเมียได้สองคู่เลยแหละงามๆเลย
เงินค่าแค่นี้ตาโตโอ้ยังเท่ากับหัวนิ้วโป้ตีนเลยเนาะโอ้
ว่าไปเนาะ ใครเห็นเงินจะไม่ตาโตบ้างเนาะแม่เนาะ
กำนันครับอย่างนั้นก็
เออ
พาผมไปดูทีครับผมจะเลือกตัวสวยๆตัวหนุ่มๆสาวๆแล้วผมก็จะได้ซื้อเลยนะครับเงินจำนวนนี้
เดี๋ยวคุณบุญนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
ครับ เหรอ
จะไปดูวัวดูควายตอนนี้ไปดูไม่ได้หรอกครับมันมืดแล้ว
อ้าว
ค่ำแล้วครับ
แล้วก็ก็อย่างนั้นก็ตัวไหนก็ได้ครับผมจะรีบซื้อผมจะได้รีบพากลับบ้านผมเลย
เฮ้ ยอย่าเพิ่งรีบไปเดี๋ยวถ้าหาว่าไปตอนนี้ ฟ้ามันมืดแล้วมันค่ำแล้วไปดูวัวดูควายเดี๋ยวได้วัวไม่สวยวัวไม่งามควายไม่สวยควายไม่งามก็จะหาว่าผมโกหกอีกแล้ว
โอ้ย แล้วจะให้ผมไปนอนที่ไหนจะให้ผมไปเปิดรีสอร์ทเปิดโรงแรมไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวเงินจะขาดนะครับ
เฮ้ย เอ้ยเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยบ้านกำนันสิงห์หลังใหญ่หลังโตมีห้องพักเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวไปนอนที่ห้องหลังบ้าน
ให้ผมพักอยู่ที่นี่เลย
ใช่
แล้ว
ไม่คิดเงิน
แล้วข้าวปลานาน้ำแล้วครับ
นะเดี๋ยวผมจัดให้เลยลูกน้องเยอะ
โอ้ ขอบคุณครับจากกำนันอย่างนั้นผมจะไปพักก่อนนะครับ
โอ้ เดี๋ยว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 
โอ้ อ่ามีอะไรแล้วฮะ
โอ้ยกระด่วนแค่ดอก
ก็ผมก็มันค่ำแล้วนี่ครับ
แถวบ้านกำนันสิงห์โจรมันเยอะโจรมันชุม
อุ้ย
เออ
แล้วใครเป็นโจรแล้วกำนัน
ฉันเอง คนแถวข้างบ้านฉันนี่แหละ
เหรอแถวนี้มีโจรเลยเหรอฮะ
เออ ใช่
เอาแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ
กลางค่ำกลางคืนแบบนี้มันอันตรายถือเงินไปด้วยเงินเยอะแยะขนาดนี้
ครับผม
เอาฝากฉันไว้ก่อน
อุ้ย
เอา
มันจะดีเลยกำนัน
เออไม่ไว้ใจฉันเหรอ
มันก็ต้องหมูไปไก่มา
เป็นกำนัน
จะเอาเงินผมไปผมก็ต้องได้ควายสองตัวสิครับ
เอาไปเรื่องควายมันได้แน่นอนอยู่แล้วฉันเป็นกำนันไม่ไว้ใจฉันได้ยังไงเงินอยู่กับฉันฉันมีตู้เซฟเดี๋ยวเอาไปยัดใส่ไว้ให้
เออ มันมันปลอดภัยแน่นะ
ปลอดภัยมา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 
เออเออเงินเดือนผมเก้าหมื่นนะครับผม
เออเก้าหมื่นเออครับครับนู่นนู่นห้องอยู่ตรงนู้นนะเดินไปทางซ้ายทางขวาทางทางขวาทางซ้ายถึงเลย
ครับผม เดี๋ยวผมจะตื่นแต่เช้า
ครับ
แล้วก็จะมาเอาควายผู้ควายเมียแล้วผมก็จะรีบกลับเลยนะครับ
เดี๋ยวจัดไว้ให้สวยๆ
เงินนี้ครบเก้าหมื่นพอดีนะครับสวัสดีครับกำนัน
เก้าหมื่นเก้าหมื่น ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับราตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ
น้าโง่ เป็นยังไงล่ะอีหน้าโง่ฉันบอกแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า ว่าชีวิตของฉันร่ำรวยด้วยการโกงขายมาแล้วก็ไปขโมยเอาคืนตอนนี้แหละมันฝากกันไว้กับฉันอะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมไทยทีวีสีช่องเจ็ดตอนต่อไป